ที่ร้าน TOTTI CANDY FACTORY นะคะ เห็นข้างล่างเป็น E2D ใช่ไหมตอนแรกนึกว่าร้านเขาเปิดใหม่แล้วเขาก็แบบแจกสายไหมแต่จริงๆเราไม่ใช่นะ มันคือข้างบน นู่น เดี๋ยวเราขึ้นไปซื้อกันดีกว่า เนี่ย คืองี้คนมันเยอะมากข้างบนเขาก็เลยให้มาต่อแถวตรงนี้ก่อน เรายังขึ้นไปไม่ได้ต่อ รอแป๊บนึงข้างบนนู่น นู่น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  นี่คือ เฮ้ย จะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลย มันไม่เหมือนกลิ่นสายไหมที่บ้านเรานะอันนี้คือแบบกลิ่นแบบขนมหวานๆเหมือนลูกอม lollipop อ่ะ ให้ดูคนก่อนเยอะมากเลย ตอนแรกคิดว่าแถวสั้นๆ แต่นู่นค่ะ อยู่นู่นก่อนแล้วก็ต้องวนนู่นอีกนะ เขาน่าจะเพิ่งเปิดใหม่เนาะ
ในร้าน TOTTI CANDY FACTORY นะคะ จะมีขายพวกลูกอมหลายๆแบบเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเลย
นี่เมนูมาแล้วค่ะ Cotton candy อันนี้มันจะมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยหลายชั้น มิกิจะสั่งอันนี้เลยแล้วกันเนาะ Harajuku Special Cotton Candy นะคะ ส่วนรสชาติเขาก็จะมี plain raspberry grape muscat melon แล้วก็เลมอน เขาบอกว่าสีฟ้าเนี่ยกินลงไปแล้วจะทำให้ลิ้นเป็นสีฟ้าด้วย <laughs> 160 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็มีแบบอื่นอีกด้วยนี่ ถ้าเป็นสีเดียวว่า 300 เยนนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
มีเค้กป๊อปด้วยนะคะ น่ารักดีเนาะ แล้วก็จะมีสายไหมค่ะที่เขาแพ็คใส่ห่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ทีนี้มาดู cotton candy ของเอริกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ย 600 เยน สีพาสเทลน่ารักมากๆเลย อันนี้ของมิกิเองค่ะ Harajuku Special Cotton Candy นะคะ ราคา 900 เยน มีขนาด 45 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีอยู่ 5 รสด้วย เขาบอกว่าถ้าใครมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย ร้าน TOTTI CANDY FACTORY นะคะ เขาก็จะอยู่ที่ฮาราจุกุ ตรง Takeshita Street ค่ะ ออกมาจากสถานีรถไฟนะคะ ก็จะเจอถนนนี้เลยล่ะ แล้วก็เดินตรงเข้ามานะคะ ร้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านอีตูดี้
ค่ะ อันนี้ชอ900 เยน มื้อนี้เอริเลี้ยง ใหญ่ปะคือมันใหญ่กว่าหน้ามากๆเลยอ่ะ อันนี้แบบอะไร อันนี้แบบ600 เยนนะคะร้านนี้แบบ900 เยนดูขนาดซะก่อน คือมันใหญ่มาก ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เนาะคือแบบ ใส่เป็นหมวกได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าเนาะ เฮ้ย บอกว่าถ้ากินอันนี้นะลืมสายไหมที่ไทยไปได้เลยที่แบบรสชาติเดียวอ่ะ อันนี้คือมันอร่อยมากอ่ะ อืมมาก ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นรสองุ่นแล้วแบบมันให้ความรู้สึกแบบกินลูกอมรสองุ่นอ่ะ อร่อยมาก ดีอ่ะ โอเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่าเนาะ อืม สีฟ้าอร่อยอ่ะ สีฟ้า อืมไม่รู้แต่เขาบอกว่ากินแล้วสีฟ้ามันจะทำให้ลิ้นเป็นสีฟ้าด้วย
เดินไปกินไปนะคะ มันใหญ่มาก แล้วก็จะไปติดผมคนอื่นเขาด้วย สำหรับเพื่อนๆที่มาเดินเที่ยวในฮาราจุกุนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาลองชิมสายไหมที่ร้านนี้กันนะ อร่อยดีนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยล่ะ พาชิมของหวานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมิกิจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเนี่ย ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุ๊งอุ๊ง